พระธาตุอินแขวนหรือไจที่โย่ คำว่าไจที่โย่เป็นภาษาพม่าหมายถึงหินรูปหัวฤาษี พระธาตุอินแขวน ตั้งอยู่บนยอดเขาพลวงเมืองไจโท อำเภอสะเทิมเขตรัฐมอญประเทศเมียนมา ถือเป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า พระธาตุอินแขวนเป็นหินสีทองขนาดใหญ่ประมาณห้าเมตรครึ่ง ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันอย่างหมิ่นเหม่ คล้ายว่าจะหล่นลงมาแต่ก็ไม่หล่นลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่เชื่อว่าพระอินทร์นำหินมาแขวนไว้ และยังมีเจดีย์สีทองสร้างไว้บนก้อนหินด้วยเป็นการจำลองให้เป็นพระเกศแก้วจุฬามณี ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีจอ สำหรับตำนานความเป็นมามีเรื่องเล่าอยู่สองตำนานตำนานที่หนึ่ง มีฤาษีพี่น้องสองตนได้บำเพ็ญเพียรและมีบุญได้ครอบครองพระเกศาของพระพุทธเจ้าตนละหนึ่งเส้น โดยการแยกกันไปบำเพ็ญเพียรบนยอดเขา ตอนค่ำของทุกวันจะส่งสัญญาณไฟ ไปยังยอดเขาอีกลูกเพื่อบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าตนยังมีชีวิตอยู่ อยู่มาวันหนึ่งฤาษีผู้พี่ไม่ได้รับสัญญาณไฟเหมือนเช่นเคย จึงเดินทางไปยังยอดเขาของฤาษีผู้น้อง และได้พบว่า ฤาษีผู้น้องนั้นได้เสียชีวิตแล้ว จึงเก็บเกศาอีกเส้นไว้ในมวยผมของตนเองและกลับไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่เดิม นานวันเข้า เกิดความคิดว่า ตนเองก็อาจจะต้องตายสักวันหนึ่งเหมือนกัน แล้วตนจะทำอย่างไรดีกับพระเกศาสองเส้นนี้ จึงบำเพ็ญเพียรจิตขอให้พระอินทร์ช่วยหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับบรรจุพระเกศาสองเส้นของพระพุทธเจ้าไว้ในที่สูงสุด ส่วนพระอินทร์ เมื่อทราบความประสงค์ของฤาษีตนนี้ จึงได้นำก้อนหินจากท้องทะเลลึก นำมาแขวนไว้บนยอดเขา และดลใจให้ฤาษีมาพบ เมื่อฤาษีได้มาพบก้อนหินนี้ จึงได้นำพระเกศาสองเส้นของพระพุทธเจ้าบรรจุประดิษฐานไว้ในก้อนหิน และเรียกชื่อกล่าวขานกันต่อมาว่าพระธาตุอินแขวน ตำนานที่สอง มีฤาษีชื่อติสสะ ได้รับพระเกศาจากพระพุทธเจ้า โดยพระพุทธเจ้ามอบไว้เป็นตัวแทนของพระองค์ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา ฤาษีติสสะได้นำไปซ่อนไว้ในมวยผมของตนเอง พอถึงเวลาใกล้จะละสังขาร ก็มีความตั้งใจว่า จะนำพระเกศาไปบรรจุไว้บนก้อนหิน ที่มีรูปร่างคล้ายกับศีรษะของตน จึงขอให้พระอินทร์ช่วยหาก้อนหินลักษณะดังกล่าวให้ พระอินทร์จึงช่วยหา โดยพระอินทร์ได้นำก้อนหินมาจากท้องทะเลลึก แล้วนำมาวางไว้บนภูเขาหิน แต่การวาง ไม่ได้วางแบบธรรมดาทั่วไป การวางนั้น ลักษณะเหมือนก้อนหินถูกแขวนไว้กลางอากาศ ว่ากันว่าในสมัยก่อนนั้น ก้อนหินแห่งนี้ยังลอยอยู่กลางอากาศ ขนาดที่ว่าไก่สามารถเดินลอดผ่านก้อนหินได้ แต่เนื่องจากยุคต่อมาผู้คนทำบาปมาก ก้อนหินก็ลดลงมาเหลือเพียง นกพิราบเดินลอดผ่านได้ ยุคต่อมาผู้คนทำบาปมากขึ้นอีก ก้อนหินก็ลดลงมาอีก เหลือเพียงนกกระจอกเดินลอดผ่านได้ ยุคต่อมาผู้คนทำบาปมากขึ้นอีก ก้อนหินก็ลดลงมาอีก เหลือเพียงเส้นด้ายลอดผ่านได้ ยุคต่อมาผู้คนทำบาปมากขึ้นอีก ก้อนหินก็ลดลงมาอีกจนถึงพื้น จนไม่มีสิ่งใดสามารถลอดผ่านได้อีกแล้วในปัจจุบันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ